สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hello my friends ค่ะ มื้อนี้ เฮามาเบิ่งกันค่ะว่า แจง สิพา เพื่อนๆไปไสเนาะค่ะเนาะ จ้ะไป ไปเบิ่งนำกันค่ะไป Let's go ค่ะเฮามาเบิ่งกันเด้อค่ะว่า มื้อนี้ แจงกับคุณจร เราจะทำอะไรกันนะคะ มื้อนี้แจงกับคุณจร พากันนั่นมาติด อันนี้จ้ะ มาติดอัน บ้านเลขที่ ไลแดดหา
Mm-hmm.
What can I help you?
Uh, just keep an eye on it and let me know if something's not straight. If I don't get
Okay, gotcha.
things even or straight.
ในช่วงที่พ่อใหญ่จอนเพิ่นกำลัง ติดบ้านเลขที่อยู่แจงขอพา พี่น้องเด้อค่ะ มาเบิ่ง นี่เด้อค่ะ เป็นเทรลที่เฮ็ดเกิดดีคักๆจ้ะ ปีก่อนเด้อค่ะ เกิดหลายคัก ส่วน ป่าหม้องนี้เป็น เห็ดมันปูเด้อจ้ะ เห็ดมันปู กับเห็ดผึ้งเนยค่ะ อืม เนี่ยน้ำจังสี่นี่ เต็มอยู่ค่ะ น้ำจังสี่ แต่ว่าถ้าเป็นข้างๆถนนจังสันนะคะ เก็บบ่ได้เด้ค่ะ เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ เออ อันตรายคักจ้า ปีนี้แจงบ่เก็บ เก็บอยู่แต่ว่าแจงเอามา เอามาเพาะเอามาหว่านนำที่แจงเอามาฝังไว้ที่แจง แจงบ่กินแจงย้าน เพราะว่าแจงรู้แล้วว่าเขาเจ้า ฉีดยาฆ่าหญ้าจ้ะ ต้นไม้ไหมคะ สูงอลาดดีดี ให้เบิ่งธรรมชาติไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะเวลาในช่วงที่ พ่อใหญ่เลาอั่น ติดตั้ง ติดหมายเลข ปะสัตว์ เฮากลับไปหาพ่อใหญ่เด้อค่ะเด้อ กลับไปหาคุณจอน สาธุเด้อ ปีนี้ให้เห็ดเกิดหลายๆแน่เด้อ ค่ะ กลับมาหาพ่อใหญ่จอนแล้วค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่า อัน เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วค่ะ จ้า ไปเบิ่งนำกันค่ะ โอ้ คุณจอนเพิ่นเฮ็ดใกล้แล้วแล้วค่ะ เหลือแค่เลขหนึ่งตัวเดียว โตเดียวค่ะ
Push a little bit more this way.
นั่น
Okay.
พ่อใหญ่จอนเลาเสกคาถาแล้วค่ะ เสกคาถาว่าอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง อยู่แล้วปลอดภัย อยู่แล้วดึงดูดเงินล้านแล้วล้านเล่า อยู่บ้านหลังนี้แล้ว บ้านเลขที่มหามงคลนี่ อยู่แล้วเป็นอภิมหาเศรษฐี ความสุข อภิมหาเศรษฐี เงินทองและสมบัติเด้อค่ะเด้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ภารกิจติดตั้งบ้านเลขที่บ้านกะเสร็จรุร่วงไปได้โดยดีแล้วค่ะจ้าจังใดแจงกะสิไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม คอมเมนต์ แล้วก็การติดตามเด้อค่ะเด้อ Thank you all for watching. Thank you for subscribe. Thank you for thumbs up. Thank you for comments.
And see you next time, next video. Bye bye. ไปแล้วค่ะ Bye bye. Thank you all. See you next time. Bye.